ตั๊กมยุราเสวตศิลาสาว 2,000 ปี ที่ดูดีในสายตาสามีมาตลอดกว่า 30 ปี ท็อปดารณีนุชโพธิปิติ หญิงแกร่ง Working Woman ที่คุณสามีทั้งรักทั้งหลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอเราสองคนอีกแล้วที่นี่เวลาเดิมพร้อมด้วยเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมียรายการที่จะยกระดับจากเมียธรรมดาให้คุณเป็นเมียที่ดูดีขึ้นสวยขึ้นฉลาดขึ้นแล้วสามีก็จะกลับมารักขึ้น
ถูก เพราะอะไรคะเพราะว่าเราจะมีเคล็ดลับต่างๆมาฝากคุณผู้ชมในรายการนี่แหละใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ดูซุปเปอร์เมียของเรารับรองว่ารู้แน่นอนค่ะ
ค่ะแหมต้องบอกว่าวันนี้นะคะช่วงเวลาดีๆเริ่มต้นขึ้นมาแล้วเพราะว่าฝนเริ่มมาอากาศร้อนเริ่มไป
แต่ว่าถ้าไม่มีพายุนะพอรับได้นะเขาก็ตกฮือมาวันก่อนดิฉันก็ไปถ่ายหนังกำลังคุยกัน ผม ตกโอ้โหอย่างกับราคาจะถล่มมันไม่ไล่ช้างมันไล่นานนาน
ฝนไล่ช้าง
<laughs> คือเขาก็จะตกกันอย่างเต็มที่สักชั่วโมงเขาก็หยุดเงียบแล้วก็แดดก็ออกตกอย่างนี้พอรับได้แต่ถ้าตกยืดเยื้อก็น่ารำคาญ
ใช่แล้วมันอย่างพวกเราทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ละครถ่ายนี่มีปัญหานะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหยุดกองเอาไว้มันก็ต้องสะสมคิวเอาไปทำงานอุ้ยกว่าเราจะได้ตังค์อีกนะพี่เนาะ
มีปัญหาค่ะ ใช่ยืดเยื้อไปมาเพราะงั้นตอนนี้ฝนตกเริ่มมีบ้างแล้วอากาศก็ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ
เหนื่อย ใช่
ตอนนี้ก็มีความสุขกันไปนะคะอย่าตกนานอย่าตกนานอย่ามีพายุก็แล้วกัน
ค่ะ งาน outdoor นี่เราต้องมีระวังนะ
ใช่แล้วเป็นไงอ่ะ
ถ้าไปรับแล้วบางทีถ้าเกิดว่ามันมีท่าทีว่าฝนจะตกเขา cancel น่ะ ก็เปลี่ยนชื่อเล่นเป็นน้องปิ๋ว
ไปอยู่ ปิวไปไหนอ่ะ
ปิ๋วก็คือไม่ได้งานเขา cancel
เฮ้ย ไม่เขา cancel เราก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องถ่ายวันอื่นสิเพราะเรารับเขาเป็นเรื่อง
ก็ ไอ้อย่างนี้ไม่เป็นไรพี่ outdoor พวกงานอีเวนต์น่ะ
โอ้พี่ไม่ได้รับงานอีเวนต์นานละเลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อดอ่ะ หนูก็เหมือนกันพักหลังเนี่ยดูซิโมโหค่ะ
นะแต่ฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงน้ำลูกตาลของคุณท็อปและยูราก็ยังขายดีอยู่ตลอด
พี่พูดถูกจิตน้องมากเลย
นะว่ากันไปหาซื้อได้ทั่วไปค่ะแต่ของคุณท็อปต้อง
ใช่ค่ะ ต้องไปที่ตลาดอตก.เท่านั้นค่ะ
ตกลงเราพูดเรื่องนี้เหรอ
เรื่องอะไรคะเรื่องอากาศดินฟ้าอากาศนะคะจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าเราจะมีแขกรับเชิญมาใช่ไหมพี่
ใช่แขกรับเชิญของเรา
ที่เราโม้กับคุณผู้ชมไว้
เอ๊ะรู้สึกท็อปจะเป็นคนบอกว่าจะหานักส่งนักสืบอะไรมาเพราะว่าเราสองคนก็เริ่มมีปัญหาอุ้ย
จริง อุ้ย
<laughs> เราต้องจ้างนักสืบจริงๆเนี่ยเราอยากรู้เองค่ะเรื่องของเรื่อง
พี่ คำนี้เป็น keyword เลยคนมีปัญหาจ้างนักสืบจ้างมาเพื่ออะไรไม่ใช่ให้ตัวเองสบายใจนะจ้างมาเพื่อจะทำให้รู้สึกว่าฉันถูกแล้วจะเอาหลักฐานไปทำร้ายคนที่เราเคยรักหรือรักอยู่
แล้วก็ฟ้องเลยฟ้องหย่า
ฟ้องกันอะไรกันไปแต่ครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการเชิญแขกรับเชิญที่เป็นนักสืบรูปแบบใหม่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
เป็นยังไง
สืบมาแล้วแทนที่จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีหลักฐานไว้ในมือเพื่อจะฟาดฟันห้ำหั่นกันจะกลับทำให้ทั้งสองคนกลับมารักกันได้ค่ะ
แล้ว จริงเหรอ โอ้ยไม่เชื่อหรอก
แหม โถพี่อะมา
แก้ไขปัญหาชีวิตคู่แบบนี้แต่บางคนเนี่ยนะเขาอาจจะไม่อยากอยู่ต่ออันนี้ก็ต้องมาคุยกันเนี่ยอยากคุยเรื่องนี้เหมือนกันนะน่าสนใจซะแล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องไปเจอนักสืบคนนั้นนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาอ่านอีเมลจากทางบ้านดูซิเกี่ยวกับเรื่องนักสืบหรือเปล่าจะได้
อยู่กับน้อง
สวมรอยกันไปทีเดียวเลยนะ
ค่ะมาก่อนเลยนะคะอีเมลฉบับนี้ สวัสดีค่ะพี่ตั๊กพี่ท็อปแหมไม่เคยมีใครทักเราแบบอื่นเลยนะทักกันแต่สวัสดี จะทักยังไงดีพี่
ซาลาเปา
เขาไม่ใช่ร้านเซเว่น
ได้ปะกำลังอยากกินหรือไม่เจอปุ๊บก็ น้ำจีบ
น้ำจีบซาลาเปาไหมคะ
หอยดองได้ไหมทำไมใครบอกว่าสวัสดีเป็นการทักทายก็ไม่รู้
เนอะ ดิฉันชื่อแก้วพิกุลชื่อโรแมนติก
โอ้ ชื่อแปลก
อายุ 35 ปีค่ะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ขายประกันเป็นอาชีพเสริมนะคะ
อ๋อดีค่ะ
หนูติดตามซุปเปอร์เมียเป็นประจำกับพี่อุ้ยดูแล้วสนุกมีสาระดูแล้วไม่เครียดดีแล้วพี่ก็เมาส์กันสนุกค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ก็เลยลองส่งเรื่องของตัวเองมาให้พี่ช่วยเหลือดูบ้าง
ดีดี ได้เลยเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องมีอยู่ว่าตอนนี้หนูแต่งงานมาแล้ว7 ปีค่ะ
โอ้กำลังดีเชียว
สามีหนูทำอาชีพขายประกันเหมือนกันช่วงแรกเรารักกันดีค่ะวงเล็บอ๋อเรายังไม่มีลูกนะคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะ สุขภาพดิฉันไม่ค่อยดีค่ะชอบจังเลยเหมือนตอบโทรศัพท์ หนูเขียนมาแล้วพี่ทำค่ะแต่ช่วง
เพราะอะไรคะ
3-4 เดือนที่ผ่านมาเรามีปัญหากันมากขึ้น
อืมอืม
เพราะพี่เขาทำตัวน่าสงสัยหลายอย่าง
อืม
อาทิเช่นกลับบ้านดึก
อืม
มีไปสัมมนาบ่อยโทรศัพท์ไปไม่ค่อยรับเวลามีสายเข้าแอบไปคุยคนเดียว
อืม
ดิฉันก็สงสัยนะคะว่าช่วงนี้อะไรงานมันเยอะนักแล้วไงกลับบ้านดึกจังเขาก็นิ่งๆไม่พูดอะไรค่ะพอเราซักไซไล่เลียงเข้าตวาด
อืม โอ้มีตวาด
ขึ้นเสียง จนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
คล้ายๆจนตรอกไงก็เลยตวาด
ใช่ โกรธเบิ้ลว่างั้นเบิ้ลเข้าไปพี่เขาออกไปข้างนอกแล้วลืมโทรศัพท์ไว้ด้วยความที่เชื้อสงสัยในใจของหนูมันมีอยู่ค่ะพี่คะ
ทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
ถูกต้องค่ะเลยลองไปเปิดดูกะไว้ว่าถ้าเจอข้อความอะไรเนี่ยที่เขาคุยกับสาวอื่นนะคะ ที่สำคัญไม่ใช่แค่คนเดียวอุ้ยขอโทษค่ะพี่ขา
เป็นยวง
หนูเปิดไปเจอนี่มีถึง3 คนด้วยกันค่ะ
โอ้ร้ายนี่
ดิฉันรู้สึกเสียใจโสมนัสอย่างมากทำอะไรไม่ถูกไป 2-3 วัน
ใส่อารมณ์ โอ้โหนานจัง
หลังจากนั้นดิฉันตั้งสติได้ค่ะเลยลองถามเขาตรงๆว่าข้อความในมือถืออะไรพอดิฉันถามพี่เขาเขาตกใจทันที
สะดุ้งตกเก้าอี้นี่
โอ้ค่ะ
เบรกไว้นิดหนึ่งไอ้พวกเปิดโทรศัพท์เนี่ยนะ เคยทำมาเปิดไม่เป็นนะทำไงวะ
จะไปเปิดแล้วฮะ
อยากดูเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องปรึกษาคุณนักสืบแล้วเพราะแกคงจะเปิดเป็นทุกโทรศัพท์ทุกยี่ห้อเชื่อหนูไหม
แม้อยากทำอีกบางทีกดกดกดไม่เป็นนะใส่ password เลขเลิกเลยโอ้แม่นอนดีกว่า
ดี
โอ้รำคาญ
เปิดไปเจอทุกข์กว่าเดิมอีก
เปิดไม่เป็นเลยแล้วเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เห็นไหม
โอ้โห
โทรศัพท์เห็นไหมมันเนี่ยฟังก์ชันอะไรต่างๆเยอะแยะอ่ะต่อไป
มา
ถึงไหนแล้ววะ
มี ชอบจังเลยมีบ่นปอดๆแปลกๆแล้วกลับ มาคุยกันต่อมาค่ะ ตอนแรกก็บอกว่าไม่มีอะไรนะคะจนดิฉันต้องพูดว่าฉันได้คุยกับผู้หญิงพวกนั้นแล้วโอ้โหเขาเลยยอมจำนนค่ะ
อืม เขาคือสามี
สามีค่ะเขาบอกว่าก็เล่นๆไม่ได้คิดอะไรเขาก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำไปแล้วก็จะพยายามเลิกให้ได้
ตอบอย่างนี้ทั้งนั้นแหละอ่ะฉันจะแบบ
ทั้งนั้นนะจริงๆ
<laughs> เอ๊ะทำเหมือนเคยเจอ
เจอทุกบ้าน
ตอบอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ดิฉันรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง
เห็นมาอีเมียก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทุกบ้านแหละเพราะเรารู้สึกว่าเรายังสำคัญอยู่
รู้สึกดียาเชียวพิกุลทองหรือแก้วพิกุลนะ
ใช่ คือคุณจำชื่อเขายากเขาบอกว่ารู้สึกดีที่เขาขอโทษแล้วกล้าทำกล้ารับแต่มันก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดีเพราะตอนที่ได้คุยกับผู้หญิงพวกนั้นผู้หญิงพูดว่าพี่ระวังผัวพี่ให้ดีนะ
แก้วพิกุลแก้วพิกุล ทำไมเสียงแม่นกันล่ะ เอ๊ะจมูกพี่ยังเอาอีกเหรอ
ไม่ต้องการเปิดเผยไม่ต้องการเปิดเผยตัวค่ะหนูชอบมากๆผู้ชายที่ให้ทุกอย่างแบบนี้หนูไม่ปล่อยไปหรอกอุ้ยผัวเปย์
พูดอย่างนี้จริงเหรอ
ผัวไปเปย์ผู้หญิงอื่นค่ะ คำพูดพวกนี้มันเลยทำให้ดิฉันเครียดจนต้องมาปรึกษาพี่ๆทั้งสองคนนี่แหละค่ะว่าหนึ่งถ้าพี่เจอมือที่สามมาทำให้ครอบครัวเรามีปัญหาพี่จะแก้ปัญหายังไงคะ
จะให้ตอบเลยเหรอเนี่ย
ขอวิธีกำจัดมารหัวใจแบบง่ายๆนะคะ
มารหัวใจหรือมารหัวขนมารหัวใจนะอ่านให้ถูก
มารหัวใจ รบกวนช่วยหนูด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะจากคุณแก้วพิกุลค่ะ
คุณแก้วพิกุลเนี่ยนะพี่บอกตรงนะพี่แต่งงานนานมากพี่ท็อปก็แต่งงานนานแต่ยังเป็นน้องพี่พี่บอกเลยว่าถ้าย้อนกลับไปได้พี่ไม่แต่ง
ค่ะ
พี่บอกเลยนะว่าชีวิตไม่ค่อยแฟร์ผู้ชายเกิดมาเป็น ไม่รู้หรือเราเป็นผู้หญิงแล้วเราอาจจะตอบไม่ค่อยดีก็ไม่รู้นะแล้วแต่เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันพี่ว่า เราทุกคนเกิดมาเพื่อมายอมรับความทุกข์ยาก
เหมือนกับว่าเราเองก็ต้องเจอ
เราเองก็ต้องเจอพี่บอกเลยว่าพี่ก็เจอแล้วพี่ท็อปเจอไหมอ่ะ
เจอสิคะของปกติ
เจอ แล้วก็เจอทุกบ้าน
จริง
อยู่ที่ว่าใครจะทนได้มากกว่ากันเท่าไหนเท่าก็เท่านั้นแล้วก็บอกเลยว่าผู้ชายเป็นอย่างนี้ทั้งหมดพี่บอกเลยนะ10
จริง ใช่ใช่
คน พี่ให้9เลย
ใช่
พี่ให้ 9
มัน มี เดี๋ยวเอ้ยดีเหลือเกินอย่างที่แม่หนูบอกไง
อืม
ผู้ชายเนี่ยต้องบอกว่าให้ตายลงหลุมกำลังจะแบบเอาดินฝังแล้วก็
ยังแสบเลย
หัวฉันดีเหลือเกินมันไม่มีใครมาตะกุยดินแล้วไงหมายถึงว่าไม่มีผู้หญิงมาบอกว่าเออมันเป็นพ่อของลูกฉันเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม เพราะฉะนั้น
ให้ตายลงหลุมไปแล้วถึงบอกว่าดีไม่ดี
ใช่เพราะนั้นถึงได้บอกว่าก็จะพูดเสมอว่าถ้ารักที่จะเริ่มแต่งงานปุ๊บต้องยอมรับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวมันมีทุกคนนะคะมีทุกคนแน่นอน
ใช่ คือ ต้องเข้าใจธรรมชาติคือเราก็เป็นมนุษย์ผู้หญิงเขาก็เป็นมนุษย์ผู้ชายเขาเรียกว่าอะไรค่าเฉลี่ยเนี่ยไม่ว่าอย่างที่พี่ตั๊กบอกใครๆก็เจอหรือเราเคยแต่แบบหลายๆคนที่มีปัญหาเนี่ยนะ
อืม อืม
หนูว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ผู้ชายที่เป็นแบบนี้กันซะเยอะเลยนะ
มนุษย์เนี่ยมนุษย์ผู้ชายมันจะแสบๆหน่อยมันจะชอบอะไรตื่นเต้นแล้วเมียเนี่ยมันไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วไงมันก็จะไปตื่นเต้นข้างนอกบ้างแล้วเดี๋ยวนี้พี่มีความรู้สึกนะว่า
มันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
โลกออนไลน์ในยุคใหม่เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยนิสัยเสียหรือว่า
โอ้โหพี่
มีเมียน้อยมีกิ๊กมีอะไรเต็มไปหมดเลยเพราะว่า
ช่องทางมันเข้ามาถึงตัว
จับลำบากเหมือนอย่างที่พี่บอกไงบางทีพี่จะเข้าไปดูไม่ได้แล้วทำไมเราจะไปเดินบอกเขาเธอเปิดให้ฉันหน่อยเหรอเขาคงไม่เปิดหรอกใช่ป่ะหรือจะ Facebook หรือจะมีไลน์มีแชทแล้วอีกอันที่พี่ฝากไว้เพื่อนพี่บอกได้เลยว่าไม่มีเพื่อนคนไหนที่อยากเห็นครอบครัวไหนได้ดี
เพื่อน
เพื่อนเลวมีเยอะมาก
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าเพื่อนเนี่ยเป็นลักษณะเขารัก
เพื่อนผู้ชายนะแล้วก็เพื่อนผู้หญิงก็แสบๆก็มี
ใช่คือเพื่อนเนี่ยมันจะรักเพื่อนก็ไม่รู้แหละเพื่อน
มันจะรักเพื่อนมากกว่าเราก็แล้วกัน
รักเพื่อนมากกว่าความถูกต้องใช้คำอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าโอเคจริงๆอยู่กันเป็นครอบครัวเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามนะคะแล้วก็ควรจะสนับสนุนไม่ควรจะไปยุแยงเขาแต่เมื่อวันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้นกับเพื่อนเราเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยฉันทุกข์มาอยู่กับผัวหรืออยู่กับเมียเพื่อนเข้าข้างเราทันที บ้านหนูเป็นเพื่อนเข้าข้างนะชอบเพื่อนก็คอยถือหางกัน
เหรอ อันนี้เพื่อนผู้หญิงใช่ไหม
เพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิงมันยังมีอารมณ์เพื่อนผู้หญิงแต่ว่าเพื่อนผู้ชายมักจะที่เขาบอกคบบัณฑิตพาไปหาผลเราซึ่งเป็นพ่อแม่เราก็จะสอนลูกอยู่ตลอดเวลาว่าลูกคบเพื่อนดีนะแต่ไอ้พ่อแม่เนี่ยจะเป็นซะเองถูกไหมคะ
อีเพื่อนผัวชอบพาไปลงอ่าง
พี่ฝากไว้นิดนึงซึ่งน่าคิดบางทีเพื่อนเนี่ยก็แสบด้วยนะไม่ต้องมาหัวเราะเลย
ใช่
ใช่ปะ พวกตากล้องอ่ะเพื่อนทั้งนั้นแหละอ่ะเดี๋ยววันนี้เราคุยเรื่องนี้ดีกว่า
<laughs> ได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอมือที่3เนี่ยต้องบอกว่าเราเสมอกันนะคะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมีบ้างแหละเข้ามาจ้อจ้อแจ๊แต่ถ้าพี่เจอมือที่3ว่าทำให้ครอบครัวมีปัญหาเนี่ยจะแก้ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกัน
นะ อ่ะ อ่ะแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ผมมองถ้ามือที่3นี่แสดงว่าน่าจะมีปัญหาระหว่างเราสองคนนะครับผมก็มองว่าถ้าไปกันไม่ได้ก็น่าจะแยกกันก็ได้ครับ
เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนนะครับว่าเราผิดพลาดอะไรตรงไหนบ้างนะครับแต่ถ้าสมมติมันยื้อกันไม่ได้จริง ๆ แล้ว เราคิดว่าเราปล่อยเขาไปดีกว่า ถามว่าเราจะหาแฟนใหม่ทำไมจะหาไม่ได้ อย่าได้แคร์ครับ
คู่รักในวงการบันเทิงเราที่มีสามีเจ้าชู้เนี่ยเขาใช้ข้อนี้เขาไปคุยกับผู้หญิงเลย
เขาคุยกับสามีเขาหรือคุยกับผู้หญิง
คุยกับผู้หญิงเลย
แล้วเป็นไงไหนเล่าหน่อย
เมียช่างเลือก
พูดถึงวิธีเลือกผลไม้เราก็พูดไปเยอะในช่วงเมียช่างเลือกของเรา
ใช่ว่าจะเลือกแบบไหน
วันนี้พูดเรื่องอะไร เอาไงดี
ประโยชน์ของผลไม้ต่างๆนานาแล้วก็แหมสรรมามันจะเมาเรื่องอะไร
เดี๋ยวเอางี้พอพูดเรื่องประโยชน์ของผลไม้แวบขึ้นมาในสมองเลยวันนี้เอาเรื่องเปลือกผลไม้แล้วกันประโยชน์ของเปลือกผลไม้
พี่เอาไปถึงเปลือกเลยเหรอคะประโยชน์
เริ่มตั้งแต่เปลือกทุเรียนรู้จักเปลือกทุเรียนไหมเปลือกกล้วยหรือว่าเปลือกส้มเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว
เปลือกกล้วยหนูนึกไม่ออกอะเอาไปโยนหลอกล่อให้พวกศัตรูเราเหยียบลื่นล้มอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้
อะไรของพี่ก็ไม่รู้เนาะเอา
อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้เพราะงั้นวันนี้นะคะซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคนรุ่นใหม่อาจจะลืมๆไปแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์พี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของคนโบราณ เขาบอกต่อๆกันมานะเอางี้ดีกว่าเปลือกผลไม้เหล่านี้มีประโยชน์อะไรบ้างในช่วงของเมียช่างเลือก
ค่ะ เมียช่างเลือก
ในบ้านของเรานะคะมีผลไม้หลากหลายชนิดที่เราไม่สามารถกินเปลือกได้เช่นส้มสับปะรดกล้วยหรือแม้แต่ทุเรียนแต่นะคะใช่ว่าเปลือกผลไม้เหล่านี้จะไม่มีประโยชน์นะคะลองมาดูซิว่าเราสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างเริ่มจากเปลือกกล้วยมีคุณสมบัติทำให้ผิวชุ่มชื่นเปลือกกล้วยเนี่ยนะคะเอามาล้างน้ำให้สะอาดและนำมาถูกับมือข้อเท้าขาหรือใบหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจะทำให้ผิวชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านและยังทำให้ผิวนุ่มอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะเปลือกกล้วยน้ำว้ายังสามารถใช้แทนน้ำยาขัดรองเท้าได้อีกด้วยมาต่อกันที่เปลือกทุเรียนนะคะนำไปตากให้แห้งใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านไม้ได้ค่ะหรือเวลาคุณกินทุเรียนแล้วเนี่ยเกิดอาการร้อนในแนะนำให้ลองดื่มน้ำที่รินใส่เปลือกทุเรียนผสมกับเกลือเล็กน้อยอาการจะบรรเทาหากเอามาล้างมือล้างปากก็สามารถแก้กลิ่นทุเรียนที่ติดอยู่ได้อีกด้วยน่าทึ่งใช่ไหมล่ะคะเปลือกส้มโอ นอกจากจะนำไปทำส้มโอเชื่อมหรือว่ายาดมส้มโอมือแล้วเนี่ยนะคะยังสามารถใช้ขัดภาชนะที่ทำจากอลูมิเนียมให้มีความใสและแวววาวได้อีกด้วยเพียงแค่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ในน้ำเดือดประมาณ 20 นาทีนำเปลือกส้มโอต้มขัดถูภาชนะพร้อมกับสบู่แค่นี้เครื่องครัวของคุณก็จะแวววาวสวยใสมาต่อกันที่เปลือกสับปะรดนะคะสามารถนำมาใช้กับภาชนะทองเหลืองได้เพียงเอาภาชนะพวกทองเหลืองหรือว่าเครื่องเงินลงไปแช่ในน้ำที่มีเปลือกสับปะรดทิ้งไว้ประมาณ1คืนก่อนจะนำมาล้างให้สะอาดด้วยน้ำธรรมดาเครื่องเงินและเครื่องทองเหลืองของคุณก็จะสดใสเงาราวกับของใหม่เลยค่ะเปลือกส้มนำไปตากแห้งแดด2แดดนะคะนำมาสุมไฟไล่ยุงได้เป็นอย่างดีเลยจ้า